เครื่องมือพิเศษชุดนี้จะเป็นดอกกัดหลังสปริงวาล์วนะครับ อันนี้จะใช้กัดหลังสปริงวาล์ว เวลา วาล์วนั่งนะครับ คือกัดหลัง กัด ความยาวของแกนวาล์วมาไม่ได้ตัวเลขนะครับ เราใส่ไปแล้วสปริงวาล์วนั่ง เราก็จะกัดฐานรังวาล์วช่วยนะครับ ให้มันต่ำลงนะครับ ไม่ให้สปริงวาล์วนั่งนะครับ อันนี้จะเป็น แบบมีเกลียว แล้วก็เปลี่ยนขนาดใบมีดได้นะครับ จะเป็นของลูกค้าจังหวัด ฉะเชิงเทราอำเภอเมืองนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ตัวนี้จุดลูกค้าจะสั่งเป็นแบบพิเศษนะครับ จะเป็นแบบ ด้ามยาวนะครับ จะเป็นแบบด้ามยาว อันนี้ลูกค้าจะใช้กับ เวฟ ร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะแกนโต สี่สิบ ไอแกนวาล์วโต สี่จุดห้า แล้วก็ ฐานรองสปริงโต ยี่สิบห้า มิลนะครับ อันนี้ลูกค้าจะสั่ง ตัวพิเศษนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยแกนเนี่ยจะเปลี่ยนได้นะครับ เพราะมีเกลียว ลูกค้าจะเอาไปใช้กับ ฝาสูบสี่วาล์วด้วย ที่มีขนาด ฐานสปริงวาล์วโต สิบเก้า มิลนะครับ
เลิกแล้วครับ ผมจะไม่กลับนำสู่งานอีกแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วอะซัน ถ้าซันรู้สึก
แกนจะวาล์ว
สำนึกได้
แกะด้ามด้ามแกน
ก็ดีแล้ว
จะยาว
โทษจริงๆนะครับ
กว่าตัวปกตินะครับ
ถ้าซันอยากให้เราให้อภัยซัน
แล้วก็เปลี่ยน ใบมีดได้นะครับ
ได้อยู่แล้ว
มีเกลียวเปลี่ยนใบมีดใบมีดได้นะครับ
แต่การให้อภัย
สินค้าจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง
เป็นแบบนี้อยู่อะซัน
TBR racingtools นะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ส่วนพวกเครื่องมือพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบจับฝาสูบทำวาล์ว แบบจับตัดแกนวาล์ว แบบจับปาดหัวลูกสูบแล้วก็
โอเค พี่ลงละ
เครื่องมือพิเศษต่างๆที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์สอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ
ถือว่าจบนะ เบื่อโป๊ะไง ซันเองก็เหมือนกัน move on ได้แล้ว
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ